ฉันอยากใช้โทรศัพท์ของคุณโทรหาคุณเพื่อน ให้พวกเขามารับคุณ แต่โทรศัพท์ของคุณไม่มีหมายเลขเลย หมายเลขเดียวที่มีโทรไม่ติด ไม่มีทางเลยฉันขอจบแค่นี้ ทางแมนแมนเพิ่งจะไข้ลด ใบหน้าของเขาก็ถูกโชคดีปกคลุม เขาพูดเบาๆ ก็เลยพาเธอกลับบ้าน ฟังคำบรรยายของลินอยู่ก็จำได้ถึงความทรงจำก่อนจะหมดสติ จำได้ว่าวันก่อนเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ จำได้ถึงบาร์บีคิวในยามเย็น จำได้ถึงอิฐหนักๆก้อนนั้น จำได้ถึงก่อนที่หมดสติ ที่หลบซ่อนในตรอกแคบๆ นั้น ในตอนนี้หลิงหยุนได้ชี้แจงเรื่องราวอย่างชัดเจน ไม่ได้พูดจาไม่ดีใส่ทั้งมานมานอีกต่อไป ยังคงพยายามเพิ่มค่าความรู้สึกไม่ดี กลับกลายเป็นว่าก็เงียบลง จนถึงตอนนี้ แม้จะตั้งใจแน่วแน่ ที่จะทำให้ถังมานมานเกลียดตัวเอง ก็ไม่มีทางจะไปทำให้ถังมานมานรู้สึกแบบนั้น ทำหน้าเหมือนคนร้าย ขอเธอนี่เหมือนกับการช่วยชีวิตเลย หมดสติที่ที่นั่น น่าจะมีโอกาส 90% ที่คนจากแก๊งปูไฟจะพบ หัวลินหยูปวดมากขึ้น แล้วจะทำยังไงดีล่ะ หรือว่าจะต้องทำให้ตัวเอง กลายเป็นคนที่เกลียดที่สุด ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างทางหมานหมานและเพื่อนสมัยเด็กของเขา คุณพ่อผู้รักบริสุทธิ์นำทีมหันไปเข้ากับปีศาจวัว ไม่ได้เด็ดขาด ในใจของเขาคือคนรักบริสุทธิ์ที่ไม่ยอมแพ้ เขาไม่อนุญาตให้ความยุติธรรมที่เขายึดมั่นมาตลอด ถูกทำลายแบบนี้ ภายใต้แรงบันดาลใจของคนรักบริสุทธิ์ เขาหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่าพยายามทำให้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยโกรธ เขาหันไปมองถังแมนแมนแต่กลับตกใจ คำพูดที่อยากจะพูด ติดแน่นอยู่ในคอ ไม่สามารถพูดออกมาได้แม้แต่เสียงเดียว เขาเห็นอะไรเหรอ เขาเห็นสาวน้อยที่เขินอาย มองเขาอย่างตื่นเต้นแต่สนใจมาก เห็นเขาหันไปมองที่อื่นอย่างรีบเร่ง เมื่อสังเกตว่ากำลังถูกมอง เห็นความตื่นเต้นของเขา เหมือนดอกไม้ที่เพิ่งเบ่งบาน ที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ ลินอยู่รับรู้ว่าเขาไม่สามารถพูดอะไรที่ทำร้ายจิตใจ ตังมันหมานได้อีก ฉันต้องไปแล้ว ลินอยู่พยายามนั่งขึ้น เขารู้ดีว่าไม่สามารถดำเนินต่อไปแบบนี้ได้อีก สถานการณ์ไม่ดี ต้องเปลี่ยนแผน ถอยกลับช้าๆ หน่อย ตังแมนแมนยื่นมือไปช่วยเขาแบบไม่รู้ตัว กลัวว่าเขาจะบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวที่รุนแรงเกินไป และล้มอีกครั้ง ไม่ต้องหลบเหมือนหลบงูพิษ เขาก็เอนตัวไปอีกด้านอย่างรวดเร็ว หลบมือเล็กๆขาวๆที่ค่อยๆยื่นออกมา ฉันสามารถทำได้เอง ลุกขึ้นยืน หลังจากปรับสติโดยรับรู้ถึงอาการเวียนหัวในหัว เขาก็ไม่หันกลับไปหนีออกจากบ้านเก่าๆหลังนี้ ออกไปจากที่นี่ ทั้งมานมานยืนนิ่งอยู่ที่เดิม สายตาที่ซับซ้อน ตามองแผ่นหลังของหลิงอวี จนกระทั่งแผ่นหลังของเขาหายไปหลังประตู เธอจึงหันกลับ มองลงไปที่มือที่ถูกหลิงอยู่ ใบหน้าขาวโพลนราวงูพิษ แสงเวทจางหายเหมือนฝุ่น เขาเกลียดฉันไหมนะ กลับถึงบ้านหลังนั่งแท็กซี่ หลินอยู่ ก็ไม่อาจทนต่อความรู้สึกโชคดีในหัวได้อีก นอนบนเตียงแล้วหลับไปเลย จนถึงเที่ยงวันถัดไป ลินยูตื่นขึ้นจากเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลินยูรับโทรศัพท์ น้ำเสียงของเธอมีความไม่พอใจที่ถูกขัดจังหวะการนอน เสี่ยวหลงตอนนี้นายอยู่ที่ไหน สบายดีไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เสียงดังเฉพาะตัวของหลี่หยุนดังมาจากโทรศัพท์ ลินยูได้ยินว่าเป็นเขา ทันทีที่มาพร้อมกับความกระปรี้กระเปร่า เขารีบแสดงท่าทางอ่อนแอ หลังจากไออย่างรุนแรงสองครั้ง พูดด้วยเสียงอ่อนแอว่า ฉันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาฉันรู้สึกไม่ดีปวดหัวและง่วงนอนเดินยังยากเลยแต่ทำไมคุณถึงออกมาจากโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนี้รีบกลับโรงพยาบาลให้ไวเหลียวหยวนพูดด้วยความกังวลฉันไม่อยากออกจากโรงพยาบาลแต่ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเงินประกันฉันถูกไล่ออกจากโรงพยาบาลลินอูพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะร้องไห้ด้วยน้ำเสียงที่เศร้าโศกอะไรนะหลี่หยวนถามเสียงดังโรงพยาบาลไหนกล้าขับไล่หลานของฉันหลี่หยุนมันบ้าบออะไรคุณบอกฉันว่าคุณอยู่ที่ไหนปกป้องตอนนี้ฉันจะไปช่วยคุณหลี่หยุนกำลังจะพูดถึงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อยู่นอกเขตตะวันตกซึ่งไม่อยู่ในอำนาจของหลี่หยวนก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มีเสียงของผู้ชายอีกคนดังขึ้นในหูโทรศัพท์เฉินหยวนอย่าตื่นเต้นไปเลยตอนนี้คุณยังไม่เหมาะที่จะออกไปข้างนอกลินอยู่ได้ยินก็รีบพูดแนะนำตามไปใช่แล้วอาจารย์อย่ามาที่นี่เลยคุณพักผ่อนให้ดีเถอะอย่ากังวลเกี่ยวกับฉันนะโหลหยวนเงียบไปครู่หนึ่งสุดท้ายเลือกที่จะยอมแพ้แต่เขาก็ไม่ลืมถึงอาการบาดเจ็บของลินอยู่จึงถามด้วยความเป็นห่วงเสี่ยวหลงตอนนี้รีบกลับไปโรงพยาบาลเงินค่าห้องพักจะให้ลุงส่งมาในไม่ช้ารอให้ร่างกายฟื้นฟูดีแล้วเราจะไปหาหวงเหลาเฮยแก้แค้นด้วยกันมันก็แค่สุนัขชั่วที่กล้าทำลับหลังกับฉันฉันจะไม่ปล่อยมันไว้แน่ลีหยวนยังคงด่าทออย่างไม่เปลี่ยนแปลงลุงที่ดีฉันจะกลับไปโรงพยาบาลไปโดนฝนเดี๋ยวนี้ยังคงทนผลกระทบอยู่พูดด้วยเสียงแหบพร่าที่อ่อนแรงวางสายไม่นานมีการแจ้งเตือนการโอนเงินปรากฏบนมือถือที่โดนฝนดูที่หน้าจอโทรศัพท์40เรียงกันอย่างสวยงามฝนที่ตกทำให้ฉันหัวเราะไม่ไหวตะโกนด้วยความยินดี 10,000 บาทนี้จะถูกนำไปใส่ในกองทุนการศึกษาตอนนี้มีเงินทั้งหมด 22,000 บาทแล้วถ้าต่อเนื่องในอัตราแบบนี้ภายในระยะเวลา1 ปีการเรียนมหาวิทยาลัย4 ปีไม่ใช่เรื่องยากสงบสติอารมณ์ก่อนยิ่งคิดยิ่งมีความสุขการบาดเจ็บครั้งนี้เป็นข้ออ้างที่ดีไม่ใช่แค่ 10,000 บาทการรักษาต่อไปล่ะยังสามารถขอเงินจากได้ต่อโอ้โหดีจริงๆเปียกฝนรู้สึกดีมากมองดูเงินในบัญชีมี 10,000 บาททันใดนั้นรู้สึกว่าความกดดันเรื่องค่าเล่าเรียนมหาวิทยาลัย 22,000 บาทเงินเหล่านี้เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดในปีหนึ่งแล้วถึงแม้อาจจะต้องประหยัดในเรื่องอาหารและเสื้อผ้าบ้างแต่ก็อย่างน้อยก็พอใช้ไม่ใช่การถือเงินที่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในมหาวิทยาลัย1 ปีหลังจากหายใจออกยาวๆอารมณ์ก็ดีมากแต่ความสุขใจนี้ไม่ได้คงอยู่นานใบหน้าของเขาก็ขมขื่นขึ้นจะทำอย่างไรกับคนคนนี้สร้างแมนแมนสร้างแมนแมนเมื่อคิดถึงเขาที่เปียกฝนหัวที่ปวดอยู่แล้วกลับยิ่งเจ็บมากขึ้นต่อไปจะต้องเผชิญหน้ากับเขาอย่างไรจะต้องเผชิญหน้ากับเขาในแบบไหนหลบเลี่ยงแล้วไม่สนใจหรือจะทำเป็นคนละมุมมองต่อไปให้เขาหลีกเลี่ยงจากการโดนฝนสัมผัสคางแล้วในช่วงเวลานั้นไม่สามารถตัดสินใจได้หลังจากคิดมานานตัดสินใจจะลองใช้วิธีทั้ง3นี้หลบเขาก่อนถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่ต้องเจอกันหรือไม่เจอกันเลยจะดีมากถ้าไม่สามารถหลบได้ก็ใช้ท่าทีเฉยเมยต่อไปเรื่อยฮ่าฮ่าใช้วิธีไม่สนใจเขาถ้าทอก็ไม่ได้ผลสุดท้ายก็ต้องกลับด้านทำแบบนั้นแล้วแปลงร่างเป็นสาวน้อยทั้งหมดต้องหลบหนีจากอันธพาลสุดยอดไม่เชื่อว่าเขาจะกล้าเข้ามาใกล้หลังจากวางแผนในใจให้ห่างจากตังแมนแมน3บทลิ้นอยู่หน้าตาที่เคร่งเครียดของเขาจู่ๆก็แข็งทื่อแล้วก็ค่อยๆแตกสลายเขาหัวเราะเยาะตัวเองส่ายหัวแล้วพูดว่า นี่มันหลงตัวเองเกินไปแล้วยังคิดว่าเขาจะติดตามคุณไม่ปล่อยคุณคือหวงอี้จือเหรอดูเส้นผมสีเหลืองบนหัวคุณสิถ้าเป็นสาวน้อยปกติคนไหนก็ต้องหลีกเลี่ยงคุณหลังจากการประชดประชันหลิงอยู่ก็รู้สึกตื่นเต้นเขาตระหนักได้ทันทีว่าตังหมานหมานจะมายุ่งกับเขาไม่ได้หรอกเขาเป็นแค่เด็กไม่ดีคนหนึ่งเป็นคนที่นักเรียนดีทุกคนต้องหลีกเลี่ยงเหมือนงูพิษคนอย่างตังหมานหมานแล้วจะมีอะไรทำให้ตัวเองพันผูกกับเขาได้ล่ะเขาเดินเข้ามาหาฉัน3 ครั้งก็แค่ต้องการจะบอกขอบคุณและคืนเสื้อผ้าเท่านั้นเองเรื่องแบบนี้สำหรับคนที่เข้าใจการรู้คุณนั้นมันก็ธรรมดามากทำไมฉันถึงได้คิดว่าเขาจินตนาการเป็นลูกอมที่ไม่สามารถปล่อยไปได้เลยนะเรื่องเมื่อคืนนี้ไม่แน่ว่าเขาอาจแค่ต้องการตอบแทนตัวเองช่วยเขาให้พ้นจากความกรุณาของคนอื่นเพียงเท่านั้นอาจจะไม่อยากเห็นหน้าก็ได้ยังคงคิดหาวิธีที่จะหลีกเลี่ยงตัวเองอยู่เลยทำไมเราถึงค่อยๆคิดว่าลูกอมเป็นคนแบบนั้นได้กันนะลิ้นอยู่ยิ้มขื่นขมแล้วส่ายหัวหลังจากคิดให้เข้าใจถึงเหตุการณ์ทั้งหมดเขาก็กล้าหาญและผ่อนคลายในใจไม่มีความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนถูกก้อนหินกดทับอีกต่อไปใช่เขาคิดมากเกินไปจริงๆเมื่อเวลาที่ตื่นตัวยาวนานขึ้นเรื่อยๆร่างกายที่เปียกฝนก็เริ่มฟื้นคืนความรู้สึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท้องหิวจนเจ็บใช้แอปมือถือสั่งอาหารเดลิเวอรี่มาตั้งใจจะจัดการกับมื้อกลางวันแบบนี้ช่วงนี้ไม่ควรออกไปเดินเล่นให้ยุ่งยากแถวนี้มีสมาชิกกลุ่มเฟยเซวินเยอะเลยถ้าโดนคนรู้จักเห็นเข้าว่าเราไม่ได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาลไปบอกลีหยวนก็จะเป็นเรื่องใหญ่ลีหยวนโกรธเป็นเรื่องเล็กแต่ถ้าไม่ได้เงินจากเขาเป็นเรื่องใหญ่ลินอยู่ตัดสินใจว่าจะออกจากบ้านให้น้อยลงในช่วงนี้ส่วนเรื่องที่โรงเรียนก็ขอหยุดไว้ก่อนเมื่อพิจารณาในสถานะปัจจุบันของฉันแล้วในสภาพตอนนี้ไปโรงเรียนก็ไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้อาหารเดลิเวอรี่มาถึงอย่างรวดเร็วลินอยู่กินเส้นเสร็จก็เลยนอนพักอยู่บนเตียงต่อไปจิตใจของลินอยู่ตอนนี้ยังอยู่ในสภาพมึนงงเหมือนกับตอนที่เมาเล็กน้อยไม่สามารถมีสมาธิได้ดังนั้นหลินอยู่จึงตั้งใจจะพักอีกสักหน่อยก็ไม่มีอะไรให้ทำอยู่แล้วตอนนี้หลับตั้งแต่เที่ยงจนถึงเย็นจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกปลาไหลก็ตื่นขึ้นมาใช้โทรศัพท์สั่งอาหารเดลิเวอรี่อีกครั้งปลาไหลนอนอยู่บนเตียงเบื่อหน่ายเล่นโทรศัพท์รออย่างเงียบๆให้จัดส่งมาถึงในโลกสีเหลืองนี้ก็มีแอปพลิเคชันวิดีโอสั้นให้ดูแต่เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้การตรวจสอบวิดีโอสั้นที่นี่ชัดเจนว่าผ่อนคลายมากกว่าบางอย่างวิดีโอสั้นที่มีความรุนแรงและแสดงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมมีอยู่ทุกที่และในบางคอมเมนต์ของนักแสดงสตรีมมิ่งที่มีผู้ติดตามน้อยๆก็มีการสนทนาของนักแสดงและคนในพื้นที่เดียวกันเกี่ยวกับการวางแผนวันหยุดมาที่นี่เต็มที่เพิ่งจะ4วันที่ได้ดูการสตรีมของปลาและยังติดตามช่องเล็กๆบางช่องไม่ต้องพูดถึงความสวยและรูปร่างจริงๆเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นลินหยุนโดยสัญชาตญาณคิดว่าส่งอาหารมาแล้วลุกขึ้นไปเปิดประตูออกไปเห็นภาพตรงหน้าลินหยุนถึงกับอึ้งไปเลยตกใจอยู่ครึ่งนาทีไม่กระพริบตาเลยทำไมเป็นเธออีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเหมือนกับถูกปลาที่มีเกล็ดมองจนรู้สึกเขินอายก้มหน้าลงเล็กน้อยยกกระเป๋าที่มียาข้างในขึ้นยื่นไปที่หน้าลินหยูก่อนพูดว่าเพื่อนลินหยูนี่คือยาที่ฉันซื้อให้เธอเมื่อวานนี้เธอลืมเอาไปลินหยูไม่ได้มองไปที่ยาที่เต็มกระเป๋าแต่จ้องเขม็งไปที่ตังแมนแมนเธอนี่มันติดหนึบจริงๆใช่ไหมเธอหามาที่บ้านฉันได้ยังไงลินหยูถามด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยดีฉันถามเพื่อนในห้องเรียนของเธอตังแมนแมนพูดเสียงเบาๆลินหยูไม่ได้รับยาแต่ยังคงจ้องมองไปที่ถังมันมันอย่างตาไม่กระพริบเขารู้ดีในใจ ตอนนี้การใช้วิธีปกติเพื่อห่างจากถังมันมันคงจะไม่มีผลอะไรแล้ว โอ้โหเขายังส่งตัวเองมาหาเขาแบบนี้ เขาไม่กลัวว่าจะถูกเขากินจนเกลี้ยงเหรอ ไม่ได้นะครั้งนี้ต้องจัดการให้หนักหน่อย ต้องให้เขารู้ โลกนี้อันตรายเพียงใด ให้เขารู้ ตัวเองที่เป็นเด็กเหลืองนี่อันตรายเพียงใด แบบนี้ก็ขอบคุณมากนะ ลินอวีอี้เปลี่ยนจากท่าทีที่ไม่ดีต่อถังมันมัน หลังจากการขโมย เขาเอากระเป๋าที่บรรจุยาเดินเข้าบ้าน ยิ้มและเรียกเข้ามาพูดว่า เข้ามานั่งพักกันเถอะ ฉันจะให้เงินค่าหมอเธอช่วยฉันเมื่อวานนี้ ค่าหมอนี้ไม่สามารถให้เธอจ่ายได้หรอก ฉันไม่ต้องการ ฉันแค่อยากจะขอบคุณเธอสำหรับเมื่อวานนี้ รวมถึงเมื่อวันก่อนด้วยที่ช่วยฉัน เอาเงินเอาเงิน ฉันไม่เอาแล้ว ทั้งหมานหมานยืนอยู่หน้าประตู เขามีสีหน้าที่ตึงเครียดเล็กน้อย ชัดเจนว่าเขาระวังต่อปลาขี้อ้อนที่ใจดีขึ้น เกิดความระมัดระวังขึ้นมา นี่ทำไม่ได้ เมื่อเห็นถังหมานหมานจะวิ่งไปหลินอี้ จึงรีบขัดขวาง เมื่อวานนี้เธอช่วยฉันมากขนาดนี้ จะให้เธอจ่ายเงินอีกได้อย่างไร ถูกแล้วตังหมาน แม่เธอขายหมูกระทะแถวศูนย์การค้าใช่ไหม เธอยากขนาดไหน เธอไม่ควรใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ต้องคิดถึงแม่เธอด้วย และยาพวกนี้ก็ไม่ถูกอยู่แล้ว พูดไปก็มีปลาช่อนค้นหาในถุงยา ใบเสร็จซื้อยา เอกสารได้หายไปแล้ว แต่ราคายาจะเขียนอยู่หลังกล่องยา ทำให้ปลาคาร์ฟสามารถรู้ราคาได้ง่ายๆ ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ ปลาคาร์ฟหยิบกล่องยาชนิดน้ำเชื่อมขึ้นมา ตกใจพูดว่ากล่องนี้ขายน้ำเชื่อมยา 86 บาทแพงขนาดนี้ยังมีกล่องนี้อีก หงจึงนำกล่องยาใบเล็กออกมาอีกกล่อง ตกใจพูดว่ากล่องนี้ยาแคปซูลวันเลยนะ แพงมากเห็นแล้ว ฝนตกก็ไม่สนใจที่จะค้นหาอีกต่อไป เขามองดูในกระเป๋าที่เต็มไปด้วยยา ชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ประมาณการว่าถุงยาใบนี้ใหญ่ อาจจะต้องใช้เงินมากกว่า 500 บาท ทั้งมันมัน เธอใช้เงินแบบนี้ไม่ได้ 500 บาท แม่ของเธอต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะหาได้ ลินอยู่มองไปที่ถังมันมันด้วยสายตาที่มีความตำหนิเล็กน้อย พูดกับถังมันมัน ถังมันมันอยากพูดแต่ก็พูดไม่ออก เธอมีสีหน้าที่ลังเล ชัดเจนว่าลินอยู่ทำนายใจเธอถูก เงินของปีศาจขาวไม่ใช่500กว่าบาท แต่เป็น800กว่าบาทเลย เงินจำนวนนี้สำหรับเขา เป็นเงินจำนวนมหาศาล เป็นเงินที่เขาออมมา ตลอด1 ปีที่ผ่านมา เกือบทั้งหมดที่เขาออมมาใช้ซื้อยาให้กับลินหยุน บอกว่าไม่เสียใจไม่ได้จริง แต่เขายังคงไม่ขยับเท้า ตามฝนตกเข้าไปในห้อง เพียงแค่ใช้ดวงตาสวยๆที่มีสีชมพู จ้องมองเขาอย่างไม่วางตา ถ้าฝนตกตรงหน้าคือฝนตกที่ดุร้าย หรือฝนตกที่เย็นชามาก เขาก็จะไม่ลังเลเลย ตามเขาเข้าไปในห้อง แต่คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ท่ามกลางสายฝนนี้ เขาจริงๆแล้วมีบางอย่างที่กลัวเขาอยู่ ลิ้นอยู่เห็นความระมัดระวังของตังแมนแมน แต่เขาไม่คิดจะปล่อยเขาไป ตอนนี้รู้สึกกลัวแล้ว ทำไมไม่กลัวตั้งแต่แรก มาก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดเลย ว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ครั้งนี้ต้องให้เธอเจอความลำบากให้เต็มที่ เพื่อไม่ให้เธอทำตัวกล้าหาญแบบนี้อีก ไปไหนก็กล้าไป ในใจด่าทอไปหนึ่งครั้ง แต่ภายนอกยังคงทำเป็นยิ้มแย้มอยู่ ด้วยน้ำเสียงที่คำถามว่า เธอไม่ยอมเข้ามากับฉันเหรอ เธอคงไม่กลัวว่าฉันจะทำอะไรเธอใช่ไหม ทั้งแมนแมนที่ถูกเดาความในใจก่อนจะอึ้งไป จากนั้นก็รีบส่ายหัวปฏิเสธว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็รีบเข้ามาสิ ฉันก็ทำอะไรเธอไม่ได้รีบเข้ามาเถอะ ลิ้นอยู่ใช้โอกาสที่ถังแมนแมนไม่ยอมรับนี้ เริ่มเร่งเร้าเขาให้เข้าไปในห้องอีกครั้งแล้วอีกครั้ง การยืนกรานของถังมันมันถูกกดดันจากลินอวีอย่างต่อเนื่อง ในไม่ช้าก็พังทลายลง เขาก้มหน้าดูเหมือนไม่เต็มใจ สุดท้ายก็ยังเดินเข้าไปในห้องอย่างเชื่องช้า มองดูถังมันมันเดินเข้าไปในรังของหมาป่า ลินอวีรู้สึกเย็นชาในทันที แม้จะรู้ในใจว่าเมื่อเข้าไปแล้วอาจมีอันตราย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธอย่างไร ดีละครั้งนี้ให้เธอรู้สักหน่อย เพราะไม่อยากทำให้หน้าเสียเลยไม่กล้าปฏิเสธคนอื่น มันจะมีบทสรุปอย่างไร หลังจากที่ทางเข้าบ้านช้าๆ ลินอยู่รีบผลักประตูล็อกให้แน่นเมื่อประตูเหล็กปิด เมื่อเสียงของสายเคเบิลในประตูดังขึ้น สามารถเห็นได้ว่าตังแมนแมนตัวสั่นชัดเจน และก้าวเดินก็แข็งเกร็งทันที ลินอยู่มองดูท่าทางตึงเครียดของถังมันมัน ในใจรู้สึกพอใจมาก ดูเธอในอนาคตจะกล้าบุกเข้าไปในบ้านของคนเลวอีกไหม วันนี้หลินอยู่จะเป็นเจ้าแห่งความรักที่บริสุทธิ์ จะให้ถังมันมันคนไร้เดียงสา ได้รับบทเรียนที่ไม่มีวันลืม อย่างแน่นอน ให้รู้ว่าวิธีการที่โลกนี้อันตรายแค่ไหน อย่าทำเฉยอยู่ นั่งเธอลินอวีชุดผ้าห่มมันดูยุ่งเหยิงไปหน่อย ยกคางขึ้นเล็กน้อย ดังนั้นทางมันมันจึงนั่งไปที่นั่น ทางมันมันยืนนิ่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับ ลินอวีจึงเดินไปข้างๆ เขาถามด้วยน้ำเสียงเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้น อยากให้พี่ชายอุ้มเธอไป ได้เลยลินอยู่หัวเราะออกมา ยืดแขนออกทำท่าจะอุ้มถังมันมัน ถังมันมันตกใจรีบวิ่งหนี เขาวิ่งไปที่มุมระหว่างหัวเตียงกับกำแพง เมื่อไม่พบทางหนี เขาจึงหันกลับไปหาลิงอยู่ ยืนอยู่ในมุมอย่างระวังและตื่นเต้นจ้องมองลิงยูกลัวว่าลิงยูจะทำอะไรที่กระทันหัน มองแทงแมนที่ดูน่ารักและตื่นเต้น ลิงยูพยายามยับยั้งมุมปากที่อยากจะยิ้ม เขาทำหน้าเครียด แสดงออกเหมือนคนเลว ที่แสดงออกด้วยภาษาอังกฤษหลังจากถูกดูถูก พูดด้วยเสียงเย็นชาถ้าไม่อยากให้ฉันกอด งั้นเธอก็นั่งลงบนเตียงให้ฉันหน่อย ไม่อย่างนั้นฉันจะลงมือแล้วนะ ลินอวีทำท่าทางน่ากลัวอย่างตั้งใจข่มขู่พูดว่า ตังม่านม่านมองลินอวี ลินอวีก็มองตังม่านม่าน ในขณะที่สีหน้าของตังม่านม่านเริ่มบิดเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆ ลินอยู่ได้เสริมสร้างแนวป้องกันจิตใจอย่างรวดเร็ว กลัวว่าอีกสักครู่ทั้งมันมันจะร้องไห้ แล้วใจจะอ่อน แต่ลินอยู่ไม่คาดคิดว่า ทั้งมันมันคนนี้กลับหัวเราะออกมาเสียงดัง ทั้งมันมันคุณหัวเราะอะไร ลินอยู่เสียการควบคุมแล้ว ทั้งม่านม่านคุณรู้ไหม ตอนนี้คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน คุณถูกล็อกอยู่ในบ้านของอันธพาลนะ ชายหญิงที่โดดเดี่ยวหนีไม่ได้ ความบริสุทธิ์ของตัวเองอาจถูกทำลายได้ทุกเมื่อ ในช่วงเวลานี้คุณยังยิ้มออกมาได้ คุณคิดยังไง เธอจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ดูบริสุทธิ์น่ารัก แต่ในใจกลับเป็นคนที่หลงไหลสุดๆใช่ไหม ขอโทษนะ ทั้งมันมันดูเหมือนจะรู้ตัวแล้ว ในสถานการณ์แบบนี้การหัวเราะมันไม่ดี เขารีบใช้มือสองข้างปิดปาก เพื่อไม่ให้หัวเราะออกมา ในดวงตาที่ชุ่มชื้นแสดงถึงความระมัดระวังและความกลัว ลิงยุนเห็นว่าเขายังมีท่าทีที่ถูกผู้ร้ายจ้องอยู่ จึงไม่ใส่ใจมากนักกับความซื่อบื้อของเขาที่ยิ้มออกมา จะไม่ใส่ใจได้อย่างไร สาวดีคนไหนโดนผู้ร้ายขังไว้ ในเมื่อไม่มีทางไปสวรรค์ และไม่มีทางลงนรกแล้วยังสามารถหัวเราะออกมาได้ นี่ไม่ใช่ผู้หญิงบ้าได้อย่างไร หลังจากสูดหายใจลึกๆ เพื่อลดความรู้สึกลง ยังคงทำเป็นเหมือนเป็นคนบ้า แต่ในใจกลับไม่มีความคิดที่จะขู่อีกแล้ว มีเพียงแค่ต้องการยืนยัน ว่าเขาเป็นอย่างที่เขาคิดไว้หรือเปล่า เป็นคนที่ปลอมตัวได้ดีมากในฐานะ สาวบ้าคนนั้น คิดถึงการได้อยู่กับพี่ชายแล้วจะมีความสุขเร็วๆใช่ไหม ไม่ต้องห่วงพี่ชายก็มีความสุขมากเช่นกัน โดยเฉพาะในภายหลัง เราสามารถทำสิ่งที่ทำให้เราสุขใจมากขึ้น พูดแล้ว หลิงอยู่ยังจำลองท่าทางของคนร้ายในความทรงจำแล้วมองทางยิ้มอย่างลึกล้ำยกคิ้วซ้ายขึ้นอย่างหยอกล้อแต่ต่อจากนั้นโดยไม่รู้ตัวก็รู้สึกว่าหน้าซ้ายถูกผมยาวบังแมนแมนยกคิ้วขึ้นแต่ก็ยังมองไม่เห็นดังนั้นจึงยกคิ้วขวาขึ้นอีกครั้งแมนแมนยกคิ้วขึ้นเล็กน้อยหลังจากยกคิ้วเสร็จหลินอยู่มองเห็นสิ่งต่างๆที่กว้างขวางกว่าปกติมากเขาจึงตระหนักว่าเกิดอะไรผิดปกติผมสีเหลืองที่อยู่บนหัวเขาหายไปไหนหรือว่าเมื่อคืนนี้ถูกหมอจัดการแผลที่ศีรษะตอนถูกตัดผมหมอคุณนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆรู้ตัวว่าผมทองถูกเก็บไว้ยังไม่มีเวลารู้สึกดีใจที่นั่งตรงข้ามกลับก้มตัวลงอย่างแปลกประหลาดสุดท้ายถึงกับนั่งยองอยู่บนพื้นปากที่ถูกปิดแน่นเสียงที่ดังออกมาไม่หยุดหย่อนหลินหยูมองไปอย่างไม่เข้าใจในช่วงแรกยังคิดว่าเป็นเพราะถังแมนแมนไม่สบายแต่ยิ่งดูหลินหยูยิ่งรู้สึกไม่ถูกต้องจนกระทั่งเห็นถังแมนแมนมีตาที่โค้งงามเหมือนพระจันทร์เสี้ยวเขาถึงได้ตระหนักขึ้นมาความรู้สึกตังแมนแมนเธอหัวเราะออกมาแบบนี้ดีจังได้ยินคำพูดแบบนี้เธอยังหัวเราะออกมาได้อีกเหรอเธอยังบอกว่าไม่ใช่ผู้หญิงบ้าหรอกนะถึงกับทำให้ปลารู้สึกหายใจไม่ทันเลยโดยเฉพาะเมื่อคิดว่าเธอพยายามอย่างยิ่งที่จะหลีกหนีและรักษาความรักที่บริสุทธิ์นี้ไว้อาจจะไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรกแล้วปนเหมือนถูกฟ้าผ่าไม่ยอมรับอย่างยิ่งไม่ยอมรับอย่างมากหรือแม้กระทั่ง10,000 เท่าอาจเพราะรู้สึกถึงบรรยากาศที่ไม่ปกติหรืออาจเพราะสายตาโกรธแค้นของลิงยุนทำให้กลัวแทงแมนแมนหยุดยิ้มเหมือนคนบ้าท้ายที่สุดเขาลุกขึ้นเหมือนเด็กที่ทำผิดมือทั้งสองข้างหย่อนลงอย่างไม่มั่นใจหลังจากมองไปที่หลิงหยุนอย่างระมัดระวังเขาก้มหน้าลงและพูดเสียงเบาว่าขอโทษคุณหัวเราะอะไรอยู่เสียงของหลิงหยูเป็นน้ำแข็งที่ไม่เคยมีมาก่อนฉันตังม่านม่านเงยหน้ามองหลิงหยุนแล้วก้มหน้าลงพูดเสียงเบาว่าขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจะหัวเราะใส่คุณหัวเราะที่ฉันโดนฝนเต็มไปด้วยความโกรธชั่วขณะถูกคำตอบที่ไม่เคยคิดมาก่อนนี้กดทับลงเขาถามออกไปโดยไม่รู้ตัวว่าทำไมเธอถึงหัวเราะเขาต่างค่อยๆยกหัวที่ก้มต่ำขึ้นเล็กน้อยเขายกตามองไปที่หลิงหยุนขบริมฝีปากสีชมพูอ่อนสีหน้ามีความแปลกประหลาดเล็กน้อยชี้ไปที่หน้าของปลาคาร์ฟแล้วพูดว่าคุณปลาคาร์ฟหน้าของคุณหน้าของฉันหน้าของฉันมีอะไรหรือเปล่าปลาคาร์ฟถามอย่างใจจดใจจ่อแต่ทั้งหมานหมานกลับพูดไม่ออกในขณะที่พูดถึงครึ่งทางเขาก้มหน้าลงและไม่พูดอะไรปลาฉลามจึงไม่ถามต่อแต่เลือกที่จะวิ่งไปที่ห้องน้ำเพื่อไปดูหน้าตัวเองว่าเป็นยังไงเดินมาที่กระจกในห้องน้ำด้านหน้ามองหน้าที่คุ้นเคยแต่ก็แปลกในกระจกลินหยูก่อนที่จะตอบสนองโดยอัตโนมัติถูกหน้าที่หน้าขันในกระจกทำให้ยิ้มขึ้นมาแต่ยังไม่ทันที่มุมปากจะขึ้นลินหยูก็ไม่สามารถยิ้มต่อได้ก็แบบนี้จ้องมองใบหน้าที่ตลกในกระจกอึ้งไป 2-3 วินาทีปลายักษ์ก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อควบคุมร่างกายที่เริ่มสั่นเพราะความอายในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมในตอนกลางวันผู้ส่งอาหารเมื่อเห็นตัวเองจะมีสีหน้าประหลาดแบบนั้นก็เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องกินน้ำตาลอย่างช้าๆและทำไมตอนอยู่ข้างนอกถึงต้องก้มหน้าไม่กล้ามองตัวเองหน้าตาแบบนี้ถ้าสวมจมูกแดงก็สามารถไปแสดงเป็นตัวตลกคู่ได้ที่ละครสัตว์ใครเห็นก็ต้องขำสิกระชากผ้าก๊อซที่พันอยู่บนหน้าผากออกอย่างรุนแรงหลัวอวีรีบจัดผมยาวสีเหลืองลงมาปิดบังครึ่งใบหน้าอีกครั้งใบหน้าที่ขาวซีดแทบจะเหมือนตังมานมานเมื่อเห็นครึ่งหน้าที่กลับมาเป็นปกติหลัวอวีจึงถอนหายใจยาวด้วยความสันเทาชิบหายนี่มันน่าอับอายมากจริงๆอับอายขนาดนี้ลินหยูก็ไม่มีอารมณ์ที่จะข่มขู่ทั้งม่านม่านอีกแล้วเขาเอาเงินสดทั้งหมดที่มีออกมารวมแล้วกว่า 1,100 หยวน ลินยูเอาเงินทั้งหมดนี้ไปให้ถังม่านม่าน แล้วเขาก็ไล่เธอออกไปทันที นั่งอยู่คนเดียวบนเตียงตะโกนอยู่พักใหญ่ ลินยูก็รู้สึกว่าความร้อนที่ใบหน้าลดเบาบางลง อย่างนี้ดูแล้ว ในช่วงเวลานี้คงยังไม่สามารถตัดผมทองได้ ไม่อย่างนั้นน่าจะดำครึ่งหนึ่งและขาวครึ่งหนึ่ง จะไปพบคนอื่นได้ยังไง รู้สึกเครียดจึงขยี้หน้าผากคิดถึงการต้องเดิน ไปไหนมาไหนกับผมทองโง่นี้ ก็รู้สึกเหมือนจะหัวใจวาย แต่ตอนนี้ก็ทำได้แค่แบบนี้แล้ว ป้าถอนหายใจ ลินอยู่ยังคงเลื่อนมือถือรออาหาร เวลาเดินไปอย่างรวดเร็ว ในพริบตาเดียว ลินยูอยู่ที่บ้าน นอนอยู่มาเป็นสัปดาห์แล้ว ในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ได้ออกไปไหนเลย แค่ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านกินอาหารสั่ง ดูวิดีโอแล้วอวดรอให้หลี่หยวนส่งเงินมา แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ ครั้งนี้ไม่ต้องไปขอเงินเอง เขามาส่งเงินให้ถึงที่ ตามที่อยู่ในโทรศัพท์ มาถึงร้านเหล้าเล็กๆ ที่ชื่อว่าครั้งแรก มองดูการตกแต่งในร้านที่ถือว่าค่อนข้างดี ในช่วงเวลานั้น มองไปที่หัวหูผู้ช่วยคนที่สองของแก๊งเลือดดำด้วยความตกใจ ถามว่าพี่หู คุณแน่ใจเหรอ ลุงให้หุ้น 10%ของร้านเหล้านี้กับฉันแล้วเหรอ ใช่คุณโชคดีจริงๆ หัวหูที่มีรูปร่างอ้วนใหญ่หัวเราะเสียงดังยกมือขึ้น อยากจะตีที่ท้ายทอยของหลินอยู่เหมือนที่เคยทำมา เพื่อแสดงความสนิทสนม แต่เขาก็คิดถึงหน้าที่มีเลือดเต็มของปลากระเบน กังวลว่าสบายนั้นอาจยังไม่หายดี ดังนั้นเขาจึงวางมืออย่างไม่เต็มใจ แล้วยิ้มพูดว่าในอนาคต คุณจะเป็นผู้ถือหุ้นของร้านนี้แล้ว เมื่อได้ยินคำของเสือดำ ลินอยู่ยกคิ้วขึ้นด้วยความประหลาดใจ ไม่คาดคิดว่าจะใจดีขนาดนี้กับตนเอง รายได้ที่แท้จริงของร้านเหล้านี้เป็นอย่างไร ไม่ทราบแน่ชัด แต่ร้านเหล้าขนาดนี้ ส่วนแบ่งของตนในแต่ละเดือน ต่ำสุดก็สามารถถึง 10,000 หยวน ตาเป็นประกาย ค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพของมหาวิทยาลัย ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะถูกแก้ไขในทันทีเหรอ ต้องใช้ความพยายามทั้งหมดเลยนะ ดีใจมากจริงๆ โชคดีที่ตัวเองใจอ่อนตั้งแต่แรก ไม่ให้คนที่ช่วยไฟขนมปังทำให้หลี่หยวนตายไปเลย ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ได้รับส่วนแบ่งนี้หรอก จริง ๆ แล้วคนดีมักจะได้สิ่งดีๆ นี่คือเมาเจียงที่เฝ้าอยู่ที่นี่ เรียกเขาว่าอาเมาได้เลย เฮฮู้ใช้มือเคาะไปที่ชายหนุ่มข้างๆ แนะนำให้หลินอยู่รู้จัก หลินอยู่มองไปที่ชายร่างสูง ที่มีอากาศของคนมีปัญหาอย่างเต็มเปี่ยม พยักหน้าให้เขาทำสัญญาณเล็กน้อย เสือดำยังคงแนะนำหลิงหยุนว่าเสี่ยวหลง เติ้งทรงได้ยินเกี่ยวกับคุณ เขาชื่นชมคุณมากเลยนะ เมื่อหลิงหยุนได้ยินการแนะนำของเสือดำ เขาเผลอมองไปที่เติ้งทรงที่เรียกว่า เป็นคนที่ชอบพูดจาแปลก ฮ่าฮ่า เห็นเขาตาเป็นประกาย เหมือนกับว่าเขาชื่นชมตัวเองจริง ฮ่าฮ่า หลิงหยุนเข้าใจในใจเสี่ยวหลง ตอนนี้เธอไปเรียนตามปกติก็พอแล้ว รอให้เลิกเรียนหรือวันหยุด ก็มาแวะที่นี่บ่อยๆ ลองเรียนรู้ดูเผื่อว่าในอนาคตหยวนเกออาจจะมอบร้านเหล้านี้ให้เธอทั้งหมดก็ได้สำหรับคำพูดของเฟยหู ลินอยู่แสดงสีหน้าขอบคุณ ในใจกลับรู้สึกดูถูกว่า หลังจากที่ฉันเรียนจบมัธยมปลาย ก็ตรงไปเรียนมหาวิทยาลัยเลย ใครจะมานั่งอยู่ที่นี่ เดือนละแค่10,000กว่าบาท ฉันจะสนใจเหรอ แม่งหลังจากที่ฉันเรียนจบมหาวิทยาลัย เดือนหนึ่งจะทำเงินได้10,000 บาทไหม ฝนตกบ้านเก่าหลังนี้ แม้ไม่รู้ว่า นักศึกษาในโลกนี้มีค่าเท่าไหร่ แต่ถึงแม้ค่าจะสูงแค่ไหน ก็คงเป็นแค่ปริญญาตรี หรือโทที่จะหางานที่ได้เงินเดือนมากกว่า 10,000 หยวน ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แย่แล้วทำไมถึงอยากอยู่ต่อ ไม่ได้ ลินยูกำจัดความคิดที่ยุ่งเหยิงในหัวออกไป เมื่ออยู่ในโลกมืดนี้ ในจำนวนคน100คน อาจจะไม่มีใครที่มีจุดจบดีสักคน การทำงานแม้จะลำบาก แต่ก็ดีตรงที่มีความมั่นคง อย่างน้อยก็ไม่ต้องกังวลว่าอีกวันหนึ่งจะไปนั่งกินหมูปิ้ง แล้วถูกใครไม่รู้ จากนมออกมามีกลุ่มคนจำนวนมาก ไล่ตามและฆ่าตาย ขอบคุณพี่เสือ ลินอวีชงพยักหน้าให้กับเสือดำ หลังจากสนทนาเล็กน้อย ลินอวีรู้สึกเบื่อหน่าย จึงหาข้ออ้างที่จะออกไป เช้าวันถัดมา หลังจากจัดกระเป๋าเรียบร้อย ลินอวีสะพายกระเป๋าลงบันได เดินอยู่บนถนนที่คนพลุกพล่าน มองดูคนมากมายที่หนาแน่นกว่าทุกวัน ลินอวีเดินไปเรื่อยๆก็รู้สึกไม่ชอบมาพากล จนกระทั่งเห็นเด็กหนุ่มที่แต่งตัว เหมือนผู้ใหญ่เป็นครั้งที่5เล่นกันอย่างสนุกสนาน ลินอวีจึงถึงกับสะดุดใจ วันนี้วันอะไรนะ สังเกตดูโทรศัพท์วันพฤหัสบดี แต่เป็นวันกลางฤดูใบไม้ร่วง มองดูปฏิทินที่เขียนคำว่ากลางฤดูใบไม้ร่วงเป็นสีแดง สังเกตเห็นก็ทำหน้าเบื่อหน่าย ฉันยากลำบากเพิ่งจะตั้งใจเรียนครั้งหนึ่ง แต่คุณกลับให้ฉันพูดออกมาชัดเจนขนาดนี้ ไม่เรียนแล้ว กลับบ้านไปนอน เดินไปในฝนแล้วหันกลับเพื่อเตรียมกลับบ้านไปนอนต่อ เดินไปทางเหนือไม่กี่ก้าว ลินอยู่ก็มาถึงสี่แยก หยุดที่สี่แยก ลินอยู่หันไปมองทางซ้าย แล้วหันไปมองทางขวา ทางซ้ายคือทางที่เดินมา ก็เป็นทางกลับบ้าน ลินอยู่ตั้งใจจะกลับตามทางเดิม เพื่อกลับบ้านไปนอนหลับ แต่ตอนนี้ลินอยู่รู้สึกหิว แต่ว่ากลับทางนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะบนทางนี้มีร้านขายไข่ทอดเล็กๆ ฝีมือของป้าเจ้าของร้านดีมาก การใช้ผลไม้ไข่ในการแก้ปัญหาอาหารเช้า เป็นทางเลือกที่ดีมาก และทางด้านขวา ห่างจากร้านเหล้าเปิด 24 ชั่วโมงนั้น ใกล้มาก อาหารเช้าที่นั่น ต้องอร่อยกว่าผลไม้ไข่แน่นอน และยังฟรีอีกด้วย แต่ถ้าจะไปเพียงเพื่อมื้อเช้าหนึ่งมื้อ มันจะไม่คุ้มค่าหรือ ยืนนิ่งอยู่ที่เดิม บางครั้งก็ลังเลมองไปทางซ้าย บางครั้งก็หันไปมองทางขวา ไฟแดงไฟเขียวเปลี่ยนสีไปหลายครั้ง ลินอยู่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ ช่างเถอะลินอยู่กระซิบกับตัวเองเปลี่ยนรสชาติดีกว่า ไข่ผลอร่อย แต่ก็ไม่สามารถกินทุกวันได้นะ ยิ่งกว่านั้นก็ผ่านมานานแล้ว ก็ควรไปดูในลำไส้บ้างแล้ว ตัดสินใจที่จะไปที่หลินอยู่เซียง แล้วหันหลังไปเดินทางไปยังร้านเหล้าแรกพบ มาถึงร้านเหล้าแรกพบที่บาหลินอยู่เซียงสั่งของกิน แน่นอนว่าไม่ได้จ่ายเงิน พนักงานของ8สถานีได้เจอกับหลินอยู่เมื่อวานนี้ ธรรมชาติของเขาก็มีสายตาที่เฉียบแหลมไม่ได้ขอเงินจากลียูหาที่นั่งว่างๆสักที่แล้วเริ่มกินข้าว ตั้งใจว่าจะกินเสร็จแล้วกลับบ้าน ในร้านเหล้าไม่มีคนมากนัก ตอนเช้า6 โมงคนที่ต้องกลับบ้านก็กลับกันหมดแล้ว มีแค่คนเมาไม้ไม่รู้เรื่องที่ยังไม่ตื่น ในเวลานี้ ดังนั้นทั้งร้านเหล้าจึงเงียบสงัด ในขณะที่หลิงอยู่คิดว่า ความเงียบนี้จะดำเนินต่อไปจนกว่าเขาจะออกไป เสียงอึกทึกดังขึ้น กลุ่มคนหลายคนพูดคุยเสียงดังเข้ามาในร้าน ช่วงเวลาทานอาหารเช้าอย่างสบายๆถูกทำลาย หลิงอยู่รู้สึกไม่พอใจนิดหน่อย แต่ก็ไม่พูดอะไร ที่นี่ไม่ได้เป็นบ้านของตัวเอง ได้ทานอาหารเช้าฟรีก็ถือว่าดีมากแล้ว ปลาคาพอยังคงนั่งทานอาหารเช้าอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าแต่กลุ่มคนที่ส่งเสียงดังรบกวน แต่เขากลับริเริ่มที่จะตามหาฉัน เฮนี่ไม่ใช่พี่หลงเหรอ ใส่แจ็คเก็ตยีนสีน้ำเงิน คู่กับกางเกงยีนขาดเห็นชายหนุ่มเห็นปลาคาร์ฟตะโกนอย่างตื่นเต้น พี่หลงอยู่ไหน สีหน้าของผู้คนรอบๆผู้ชายดูเรื่อยๆ ทันใดนั้นก็ตื่นเต้นขึ้นมา เริ่มมองไปรอบๆ มึงนี่มันหมูจริงๆ ที่นี่ยังมีคนอื่นอีกเหรอ ผู้ชายพูดอย่างไม่พอใจไปยังเพื่อนร่วมชั้น จากนั้นเขาชี้ไปยังปลาดุกที่ใส่ชุดนักเรียนอยู่ข้างหน้า สายตาของพวกเขาตามที่ชายคนนั้นชี้ไป มองไปที่หลิงอยู่ที่นั่งอยู่มุมห้องกำลังทานอาหารเช้าอย่างเงียบๆ สายตาแรกเริ่มของพวกเขามีความดูถูกเล็กน้อย ชุดนักเรียนที่หลิงอยู่ใส่ทำให้พวกเขาคิดว่า เธอเป็นแค่เด็กนักเรียนที่ยังเรียนอยู่เท่านั้น ใครคือคนร้ายแรงลิงอยู่ แต่เมื่อพวกเขาเห็นชัดเจน ทรงผมที่หยิ่งยโสของลิงอยู่ที่หาได้ยาก พวกเขาจึงรู้จักเขารวดเร็ว ว้าวนี่คือพี่ กลุ่มคนร้องเรียกและล้อมรอบเขา ต่างเริ่มทักทาย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ลินหยุนทำท่าเหมือนยินดีแต่ไม่จริงใจ แต่ในใจก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ทำไมฉันถึงมีความนิยมสูงขนาดนี้ ฉันได้ยินเรื่องราวของคุณหลงแล้ว คุณเป็นคนที่ใส่แจ็คเก็ตยีนสีน้ำเงินของกลุ่มหิมะดำ ยกมือขึ้นยกนิ้วโป้งแล้วพูด เรื่องราวอะไร ลินหยุนถามด้วยความอยากรู้